สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ นิชาสิพามาชมเผือกหอย นี่คือต้นเผือกหอย เผือกหอยก็คือเผือกที่เขาเอาไปแกงปลา เอาไปแกงปลาก็ได้ แล้วแต่เอาไปแกงไก่ก็ได้นะคะ แต่ว่าแถบบ้านนิชาก็จะไปแกงปลา ปลาข่อปลาดุกหยังแบบนี้ล่ะค่ะ เอาเผือกหอย นี่เป็นใบของเผือกหอยนะคะ แต่ว่าเขาสิเอาหัวมันนะคะ หัวของเผือกหอยนะคะ นี่เป็นต้นเผือกหอยนะคะ เอิ้นว่าเผือกหอยล่ะค่ะ เขาก็สิมีหัวขอดๆกลมๆนะคะ ออกเป็นสีส้มๆ น้ำตาลน้ำตาล ออกเกือบดำนะคะ นี่นะคะ คือต้นเผือกหอยนะคะ ก็ปลูกไว้นะคะ คุณยายปลูกไว้พอส่ำหนึ่งนะคะ ปลูกอยู่ข้างโพนนี่นะคะ โพนที่เคยปลูกบักถั่วบักหยังนี่แหละค่ะ แล้วก็ปลูกข้าวโพดนี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วก็มีโพนนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ตอนเย็นๆ แล้วก็พามาชมต้นเผือกหอย นี่คือต้นเผือกหอยนะคะ เผือกหอยนี่ก็เอาไว้สำหรับแกงนะคะ แกง บ่เคยผัดนะคะ ส่วนใหญ่เราก็สิเอาแกงหรือบ่ก็ไปเฮ็ดของหวานก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดมักนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาสิเอาไปแกงเท่านั้นนะคะ แกงใส่ผักกะแยงก็แซ่บ ผักอีตู่ก็แซ่บนะคะ ตรงนี้ นี่คือกลุ่มของต้นเผือกหอย นิชาก็สิเอามาเบิ่งว่า เขาสิมีหัวหรือมีในบ่ก็บ่ทันฮู้นะคะ เพราะว่าเผือกหอยนี่ก็คือว่าบางเทื่อก็ต้องหัว แต่ว่าบ่ได้มีโครงการที่สิมาขุดนะคะ แต่ว่าสิลองแงะๆๆเบิ่งว่าเขาออกหัวหรือยัง เพื่อมื้อใหม่สิได้เอาไปแกงเนาะค่ะ บ่มีแผนสิได้แกงปลาแกงหยัง แต่ว่าก็เพื่อได้ขุดเบิ่ง แล้วก็ขุดเบิ่งว่าเขามีหัวมีหยังบ่นะคะ นี่คือต้นเผือกหอยก็สิมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะใบของเขา ใบของต้นเผือกหอยมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลุ่มเผือกหอยนะคะ สิมีอยู่ประมาณ น่าสิประมาณ 10 กว่าเหง้านะคะ แล้วนี่นะคะ นิชาก็เอามาให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นกลุ่มเผือกหอยนะคะ แล้วก็เป็นเผือกหอยที่นิยมเอามาแกง เอามาแกงใส่ปลาข่อ เอามาแกงใส่ผักกะแยงนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็สิแซ่บๆ ปลานานะ ปลานาแซ่บนะคะ บางคนเขาบอกว่าแกงใส่ปลาดุกก็แซ่บนะคะ แต่นิชากินปลาข่อ ปลาดุกนิชาบ่ค่อยถนัดนะคะ เด็กอะ นี่นะคะ ก็เป็นเผือกกลุ่มเผือกหอยนะคะ อันนี้เป็นต้นเผือกหอยเนาะค่ะเนาะ ก็คงสิเคยเห็น บ่แม่นต้นกระดาษนะคะ อันนี้เป็นต้นเผือกหอยนะคะ นี่เป็นต้นเผือกหอยนะคะ บ่แม่นต้นกระดาษนะคะ นี่ค่ะ นิชาก็เอามาให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ก็มีหลายอยู่นะคะ มีหลายอยู่นี่เบิ่ง นี่นะคะ ก็พามาเบิ่งนะคะ เป็นกลุ่มเผือกหอยนะคะ ก็มีอยู่เป็นแถวหนึ่งล่ะค่ะ แถวหนึ่งเลย ยาวๆไปนะคะ ก็พอได้กินได้หยังนะคะ ปลูกแซมไปนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ หลากหลายชนิดในสวนคุณยายนะคะ ปลูกไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ กลุ่มเผือกหอยนะคะ เผือกหอยก็นิยมเอามาแกงนะคะ เอามาแกง แต่ว่าก่อนแกงเฮาก็ต้องขูดขูดขูดนะคะ เพราะมันสิคัน เฮาก็ต้องขูดขูดขูดออก สำหรับผู้ใดที่แพ้เผือกแพ้มันก็กินบ่ได้นะคะ เพราะว่ามันคันแฮงพอสมควรอยู่นะคะ ตรงเผือกหอยนี่คันแฮงพอสมควรอยู่ แล้วก็เฮาก็ต้องขูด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 เอา แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าบ่ขูดเอาเปลือกเอาใยๆที่มันอยู่ในหัวออกดีๆนะคะ ก็สิคันนะคะ นี่นะคะ สำหรับคนแพ้เผือกแพ้มันก็บ่แนะนำนะคะ เพราะว่าอาจสิคันได้นะคะ นิชาก็เอาเผือกหอย เอาต้นเผือกหอย กลุ่มเผือกหอยมาฝากค่ะ นี่เป็นกลุ่มเผือกหอยนะคะ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ 6 โมงแลงไปแล้ว แต่บรรยากาศก็ยังดีอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นทุ่งเขาทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะอยู่ใกล้กันนะ เดี๋ยวนิชาสิลองขุดๆเบิ่งนะคะ ว่ามันสิมีเผือกบ่นะคะ นิชาสิลองขุดเบิ่งว่าเขาสิมีเผือกบ่ เพราะว่าหัวมันลงหัวหรือยังก็บ่ฮู้ ถามคุณยายแล้ว แล้วคุณยายบอกขุดเบิ่งเลย อาจสิลงแล้วก็ได้ หรืออาจสิบ่ทันลงก็ได้ นิชาก็สิลองเบิ่ง แต่บ่ได้ขุดขึ้นมาหรอกนะคะ เพราะว่ายังบ่ทันมีแผน แต่ว่าสิพามาชม แต่ว่ามาเบิ่งก่อนว่ามันสิมีบ่ เบิ่งก่อนนะคะเนาะ มาขุดเบิ่งก่อน แต่ว่าก็บ่ทันได้เอาดอกค่ะ บ่ทันได้เอา แต่สิมาขุดเบิ่งซื่อๆว่า เขามีหัว เขามีหยังหรือยัง ก็พอทางหน้าก็สิได้ฮู้ว่าสิต้องหาปูหาปลามา แล้วก็สิมาขุดเผือกใส่นะคะ นี่เวลาแกงน่ะแกงแซ่บๆนะคะ แกงใส่ผักกะแยงก็แซ่บ แกงใส่ผักอีตู่ก็แซ่บ ผักอีตู่ไทยนะคะ นิชามัก แต่ว่าผักกะแยงแซ่บแฮงค่ะ ผักกะแยงแซ่บแฮง บ่ทันเห็นหัวนะคะ บ่ทันเห็นหัวค่ะ บ่ทันเห็นหัว แงะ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  ขุดขุด แงะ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  ขุดขุด เห็นบ่ เห็นบ่ แงะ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  ขุดขุด คิดว่าก็อาจสิลงหัวอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าคือสิอยู่เลิกๆ เพราะว่าตอนนี้บ่ทันเห็นหัวเลยค่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกค่ะ ส่ำนี้ก็เอา เพราะว่านิชาก็สิไปเอาแนวใหม่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าบ่ได้ว่าสิขุดไปแกง เพราะบ่ทันมีปลา แต่ว่าก็พามาเบิ่ง พามาหยังนะคะ นิชาก็สิได้พามาเบิ่งนะคะ ว่านี่คือต้นเผือก คือกลุ่มของเผือกนะ ถ้ามีหัวมีหยังเฮาก็สิได้เอามาแกงปลานะคะ เพราะว่าแกงปลาข่อก็ถืกกัน แกงปลาดุกก็ถืกกันนะคะ นิชาชอบปลาข่อ แล้วก็เอาไปใส่ผักกะแยงก็มีในสวนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ขุดออกไปเบิ่งหรอกค่ะ เพราะว่าแนมเบิ่งแล้วก็น่าสิมีอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่าเหมือนจะเห็นอยู่ แต่ว่าบ่ทันดึงออกมา เพราะว่าคิดว่าเอาไว้มื้อพร้อมก่อน เดี๋ยวมื้อพร้อมก็มีปูมีปลาก็จั่งค่อยมาขุดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ